เนี่ย
แม่หนูส่งให้ทางแชทแม่ป้อง
แต่เจ้าก็เบิ่งผมเนี่ยเห็นไหมผมเป็นคนคิดรู้สึกยังไง
ก็กันบอแหมสามคน
ผมย่างไก่เนาะผมงงเลยว่าเอา
ใช่เมื่อกี้อ่ะเดิน
ว่าแม่นปวดฉี่ที่เจ้ามันลูกโดน
โอ้ยจะว่าปวดขี่เราเป็นคือกันเบิดทุกคนแหม่
แทบชอบเอาจองตัวนึง
สามเอง
เออ
เพราะว่าเจหมู
แต่ตอนนี้ข่อยบ่ขนลุกแล้วข่อยปวดฉี่อีหลี
นี่เลยบ่
นั่นล่ะ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่หมู่บ้าน
เสืออยู่ไส
เจ้าบ่ได้ไปเบิ่งบ่อนน้ำซุ่มผม
เสือยังมันมา
เจ้าถามหาอีหล่าหาผู้หญิงหาผู้อยู่อยู่สนามบ่อนตรงนั้นเจ้าแบบผู้จับใส่เสื้อผ้าออก
เมื่อคืนนี่
เอาผู้ใดสิบอกเพิ่นคนบอก
เมื่อคืนนี่
บอก
คอยอันกำลังสกินเขาแล้วก็ได้เนื้อเนื้อทั่วมากโอ้ทักทายพี่น้องเอฟซีพลังเงียบก็น่าไหลขึ้นกำลังสกินเขา
ปวดฉี่
บอปักมดแน่พ่อมาสั่น
อืม
ก็เลยปักไปเมื่อนี้เขาบอกว่าเขาปิดยอดแล้วยอดหกแสนสองมาลัยนะโอนให้เรียบร้อยแล้วอยู่กับแม่หน่อยแล้วค่าทำอะไร ไม่เป็นไรปักหมุดเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยเข้ามาเวลาลอยช่องลอยเข้ามาไปนะพอข่อยปักหมดแล้ว พอไอชิตาเอ้ยลุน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 
เก็บกดอ่ะ
เก็บกดแห้งหลาย
กระเจ้าปากจ้อยอีก
ได้แปดหมื่น
ป๊าด
รวมเป็นเจ็ดแสนเมื่อคืนข่อยว่าข่อยเกาหัวเลยข่อย
มาพี่น้อง
ไหลต่อเนื่องเลยมากัน
ผม ขึ้นว่าสิเพิ่นสิโอนได้เพราะว่าผมข่อยข่อยปิดแล้วเพราะว่าข่อยข่อยเมื่อยจากการขึ้นบ้านไม่นนมันการนั่งนานๆปวดหลัง
เนี่ยครับ
พอพอปวดหลังเขาว่าไล่ไล่เรียนมันขึ้นลื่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 นที่แรกว่าเอาเอาแค่สามหมื่นพ่อสามหมื่นลื่นลื่นลื่นไปอีกขนาดบิ๊กบิ๊กไม่มานะแม่แม่อิเตอร์บ่มาพีนาโมบ่มาแม่กาโมบ่มาเนี่ยเมื่อคืน
ใจฝน
แมน
ผู้ละเล็กผู้ละหน่อย
เปรียบเทียบได้ดีครับ
พลังงานพลัง
พลังเงียบ พลังเงียบแต่ไม่เงียบ
แตกจากจาก
พลังเงียบแต่ไม่เงียบ
มาเป็นแบบละอองกันวะ
อืมเป็นละออง
โอ้ย
เป็นละอองฝน
ข่อยในลงลุกอยู่
นั่นอย่าว่าผมยังมา ผมยังคุยกันอยู่เอ้าอหย่างก็เป็นสิวะ
โอ้ยสวัสดีครับ
ไอ้อ้อเด้อ้อ
ยางผ่านเข้าแม่
อู้ ยพ่อเนี่ย เจ้าเห็นป่ะพ่ออีกยังเป็นอีกอะ
ข้าง
นี่เราเขาต้องเห็นคนที่สองเนี่ยเอา
กินเลยกินเลยกินเลยเอาเลยจ้าเอาเลยจ้า
ป้าผู้ใดไปนั่น
ไม่ใช่เลยนี่
เป็นรถเก๋โอ้
ขขนาดยังไม่ได้เห็นผลงานยังไม่ได้เห็นอย่างนี้นะ
อุ้ยนอนนี่
อีหลี
รถดี
เออพอใช่มือนั่นผมมือออดิชั่นเนาะ
ครับ
ผมของมาเห็นนี่อึ้งเลย
แม่นบ่ครับ
อีหลานั่งอยู่ผมผมก็พายิตานั่งอยู่หลังอีหลาอีหลาว่า
สวัสดีครับ
รับรับรับเลย
โอ้
พ่อที่ตายยานาอยู่ตลอดเวลายิ้มเลยจ้า
พอตัวจริงดีไม่ได้
บ่ เห็นตัวจริงแบบแค่แบบแบบนะ
แม่นแม่
ไม่เชื่อเลยว่าเด็กสิบสามอ่ะ
ครับ
สรุปพ่อกันใช้ล็อกแล้ว
เรียบร้อย
โอ้
จังไหน
ไว้
ประกาศมาจังไหนเอา
แต่ว่าเจ้าออกไปนี่ต้องเจ้าต้องดูแลอย่างดี
โอ้ย
เด็กในสัง
บอลแล้วบอยไปดอกอยู่กับสาวหน่อยล่ะ
แล้ว
พ่อเอกสวัสดีครับ
แต่ว่าผมเนี่ยมึงแล้วน่าจะถ้าอยู่
สาวน้อย
แม่น
รับแรงกระแทก
ที่ บ่ครับที่คนว่า
อยู่กับสาวน้อย
เราเรากระแสแค่วันสองวันเนี่ยโอ้โหนั่งบักคักเลย มาแบบสไตล์เดียวกันเป๊ะเลยเว้ย
เดี๋ยวให้จานเนามาเหลาหน่อยเดี๋ยวเสียงก็ใส่ได้แล้ว
แต่ว่าเออ
จะกลับไปนอนบ่เดี๋ยวนี้
บ่ได้ผมก็จะไป
อ๋อเออเออเออ
แต่ก็ขับนอนเพราะ
เอา
บ่ได้
สิกลับเหรอ
บ่ได้อยู่ฮอดคอนเสิร์ตอีหลาเด้อครับ
ที่ท่านนี้ล่ะคุณบ่ได้
มาหาอี
แก่มาท่านงาน
มาหาลูกที่ซื่อนะ
โอกาสพี่ชีพเลย
สามสี่ทุ่มก็คืนละมั้ง
ครับยี่ทุ่มก็คือว่ามันกลับส่งกันบ่ทัน
บ่เป็นหยังออกจากนี่หาทุ่มฮอดพูนเศร้าไปสายดีกว่าบ่ไป
คนละจังหวัดเลยนี่ห่างกันคนละประมาณ50 60โลอะ
ก็เป็นหยังดอก
ย้อนไว้หมด
เอาสรุปแล้วคือหาทุ่มจังเมื่อ
อาดบาทนี่
ขอนแก่นโคราชข้าวเดียวเด้
ไปหอดอาบน้ำไปเฮ็ดงานเลย
แมนน้องกับน้องทั้งรถเนี่ยคนขับคุณเป็นผู้
ไอ้ ยังว่าปทุมอยุธยาอยุธยาปทุม
โอ้ยเสร็จเดียวกัน
มกรุงเทพ
นนท์
นนทบุรี
มันเส้นเดียวกันเบิดนั่นละ
โอ้ยยอมเยี่ยมนึง
เออไปจบอยู่บางบ่
โอ้ยใจหอยากอยู่หอดแก้ว
ถ้า ถ้าคืดยาก
จริงๆจริง
ถ้าคืดยากมันก็สิยากเลย
แม่
ถ้าคืดง่ายมันง่าย
ต้องถามคนขับ
ต้องง่ายๆเลยแบบว่า
นี่
ไปฮอดกับพอ
ถ้าเจ้าคืดยากมันสิยากอยู่
มาแล้วมาแล้วมาบ่สุดอะ
เอาสรุปแล้วเอาสี่ทุ่มค่อยกลับ
เออมาแล้วมาบ่สุด
เขางานจาก
ฟันธงเลย
แปดโมงครับ
สี่ทุ่มกลับ
สี่ทุ่ม
ทันเหลือเฟือ
ไปทางไปทางสายสมุทร
อย่างน้อยก็ต้องดูมาลัยลูกสาวก่อน
เขาเขางานแปดโมงนี่อยู่ไสค่ะ
ใจน่ะอยู่ใจน่ะอยากอยู่แต่ว่ามันสิทันบ่แค่นั้นแหละ
สี่ทุ่มออกจากนี่สี่ทุ่ม
ออกจากนี่สี่ทุ่มเหลือเฟือ
เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสาม
สี่ทุ่มนี่คือไปเลย
สี่ตีห้า
ขาดงานกับไปสายคือกัน
ต้องไม่จอดแวะเยอะ
หกโมง
เข้าใจความหมาย
ตีเลยว่าปลายทางคุณสุดท้ายหกโมง
ถ้าจอดแวะบ่อย
มือมือคืนนี่พวกผมออกจากกรุงเทพมาประมาณห้าทุ่มครึ่งมาฮอดนี่ตีห้า
โคราชแล้วก็
ๆขึ้นเลยก็จบ
จบ
ตีให้เลยหกโมง
ขึ้น ขึ้น M6 แล้วก็จวดแล้วเฮ้ย
บ่เอาออกจากพุ่นหาทุ่มมาหอดพี่ตีห้า
เงินแล้วค้านเอา
ออกจากนี่หาทุ่ม
ค้านเอาเนาะ
ไปหอดพุ่นน่ะให้ตีไปเลย
สี่ทุ่มกลับจบอย่าพูดมาก
ปูยจัง อันนี้ฝากถึงโซเฟอร์นะครับ
พูดอะไรครับผม
ไปแล้ว
ให้มันนอนเลยให้มันนอนเลยสี่ทุ่มกลับ
เนี่ย
ทันเหลือเฟือ
พ่อการฟันธงทัน
ทัน
ท่าน
พ่อฟัน
มีอยู่สองช่อย
สาว
ท่านทำได้
ลาก
เนี่ย
ท่านท่านท่าน
อ่าน
ท่าน
อันนี้เห็นจังมาดิ
ลากเข้าฮักจากบาทเดียวนี่
ไปสายกับถือว่าไปกันมานี่โอ้แก้วอีเดียว
ไปสายก็ถือว่า
ไปสายบอกไปแมวแล้วนอน
อย่างน้อยก็ถือว่ามีใจ
ไปแล้วครับไปสายเนาะ
ถือว่ามีใจเนาะ
แน่นอนอยู่
ท่านบางบอกหกโมง
ตอนนี้ก็เสื้อคายอ้ออยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็
นะครับ เสื้อคายอ้อก็มีนะครับผม
นะครับ
พี่รู้สึกว่าพี่หน่อย
พยาบาล
แม่หน่อยหอดไซแล้วนี่
เดี๋ยวก็ฮอดเนาะ
ถ้าเปิดคือว่าอยู่สารคาม
แม่หน่อยมากับไผ
เนี่ยนั่นน่ะ เห็นบ่นั่น
แม่หน่อยมากับไผ
มายกทีมมันมา
มากับแม่กาโม
โอ้
มากับเตย มากับ
ทีมอะไร
พี่มาลัยแมน
โอ้ย
พี่ลุยดิ
ลงเวียนไปแล้วครับผมบ่ฮู้จักเด้ผมก็มากับแฟนผมคนเพื่อนผม
นี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอาละเอาละเอาละ
เนี่ยชัดเจน
หลักฐานเพียบ
อืม
เจ้าสู้
ต้องอยู่ให้เป็น
เย็นบ่ได้ล่ะกูมานะ
นั่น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 รถผู้ใดบุ
เขาสิหยุมหัว
ร้อยทายเทละคลิปเทละคลิปพ่อละเมื่อยละ
เขาเสนอว่าแปดสิบกิโล
มือหนึ่งเอาห้าสิบกี่บ่พอแล้วป๋า
ผู้
อ่า
แปดสิบกิโล
ใดย่างไกลกับทายผู้ใดย่างไกลกับทายเนาะแล้วนาง
ชั่วโมงชั่วโมงหนึ่ง
ลูกสาวสวยดัง
เอาอยู่นี่แล้วได้เขียนเขียนเนี่ยพยา
ชั่วโมงครึ่ง
นางฟ้าน้อย
กันได้
เขียนพัน
แล้วบ่ได้แต่แม่นกหน่อยนะพระเจ้าเนี่ย
เชื่อไหมว่า
พี่น้องลงเวที
ถ่ายข้างในน่ะไม่มีคนดูหรอกเพราะเขาไลฟ์สด
วันนี้
นั่นครับ
เดี๋ยว เออจริง
นี่ครับต้องขอบคุณนะฮะมือไฟน้องเกมนะนี่ของแท้นะจะรวย
เขาบดไปนอนหรอ
แม่นไปนอน
ไปแล้ว
เอาซอรถมาอีกดิ
เจ้า เจ้าไปคุยกับพ่อการมึงพ่อการระหว่างไหนเราฟันธงไปแล้ว
สี่ทุ่มจังเมื่อท่านเหลือเฟือ
สี่ทุ่มท่าน
จอดแค่โคราช แล้วขึ้น M6 กลับเลย
เพราะว่ามันตกไปส่งคนอีกหลายจุดนี่แหละ
อ่ะแค่จุดละจุดละ
มันขึ้นเกือบสองชั่วโมงจน
จุดหนึ่งอ่ะไม่ถึง อ่า ไม่ถึงห้านาทีเพราะว่าเจ้าเมื่อตอนเสาร์รถบติดเด้ถ้ามากกลางคืนอ่ะรถติด
อืม เพราะเรื่องนี่นะคนที่หยุดนะจะตีกลับเข้าไปนำ
บอบออย่างไรกันล่าแม่มาโหลดใจยังครับ
นี่นะ
นี่คือได้ใจครับ
มองกระจุกมองนี่ละ เออ
ต้องคนขับรถบ่ได้เอาบ่ได้หยังเอา
นี่นะมองกระจุกข่อยไปว่าเป็น
คนขับรถเขาก็บริยากคันนั้นผู้เจ้าล่างานหัน
คนขับรถยากกว่า
ตัวเขา
ทัน
หมู่
ตัวเขาก็เฮ็ดงานบ่
ยังไงก็ทัน ยังไงก็ทัน
คนขับรถยากกว่าหมู่เพราะเขาจ้างรถแล่นแทน
เขาจ้างรถเที่ยวละสองพัน
เที่ยวละสองพันหมู่เราไปฮอดแจ้งเราก็ยังได้อยู่
เอาก็ตามนั้นนะครับ พี่น้อง รอติดตามครับอืม
ตามนั้นละ เอาสรุปแหละก็คือกีฬาออกเบิงมาไล่แหละว่าจังเมื่อ
รอผล
นั่น
แป๊บเดียว แป๊บเดียวก็ออก เพราะว่าศิลปินมันเยอะ
อ๋อ
บ่น่าเกินสี่ทุ่ม
เนี่ยประมาณนั้นสามทุ่มกว่าสี่ทุ่มก็ออกแล้ว
อ่ะ ครับผม
ไปดูตัวอย่างมาแล้วใช่ไหม?
เจรจาอยู่แล้ว